แม่นอยู่พอดี
ลงไปกี่พ่อพอดีอย่าลงหลาย
สวัสดีครับอยู่กับผมช่องบาน้อยลั่นทุ่งนะครับ ยามมื้อแลงอันนี้ก็สิพาเบิ่งเพิ่นเข่งโซ่คอเด้อครับนี่
การเคียงสู่ข้อครับ
อันมัน
ทางไหนทางไหน
บ่แม่นว่าอัน ข้อคนนี่ครับข้อรถครับ อัน
โอ้ เอาเกียร์มือเราซะเอา อันนี้ยากมาก
คันข้อคนเพิ่นสิเข่งแต่อันช่วงเช้าๆมันก็สิเป๊กนึงก็พอ
ช่วงเช้าบ่อยากอันนี้ไปไหนเด้
นี่นะครับสร้างก็สิดูดบ่รอจักหน่อยนี่นะครับ
แม่นนะครับ
นี่นะครับเพิ่นเรียนสร้างมาเพิ่นก็สิมาจังซี่แหละครับนี่
พ่อแม่บอกให้เรียนสูง
อีกทางหนึ่งที่ฝรั่ง เออ
พ่อหลาน
เออ
มันอีกเลย
ฮะ
คือเขา
เอาคือเก่ามันก็ดีๆเก่าตัวละกลับไปก็มาเห็นไหม โค้งลงไปเออตั้งแต่ขึ้นมาบ้าน เออ
อ้ายมันคนซัว
เดี๋ยวกูก็ให้เฮ็ดเอง
เออ
อีหยังกูร้องเพลงมาคุย
เมื่อยเอื้อนมันลงมา
โอ้ย
มึงหน่อยมันโอ้ยมันทำไงดอกจ้า
บ่มันถึกเยี่ยมอ่ะ
อีก3 วันจะเสร็จไหมเนี่ย
พูดอะไรมา ไอ้
เอ้ยเอ้ยสมุนนี่แหละ
พูดอะไรมา
สมุนสมุน ตรงไหน
ตาดีพูด
ปวดละ
เอาเข่งนี่ก็จะเอาเข่งมันซ้ำกันบ่นี่
เออมันลงมา มาทำก็ได้
เราเอาอิหยังวัดบัด
เอาตัวเปลี่ยนกันเถอะ
ฮะ
เอาอิหยังวัดบัดนี่
นั่นเด้ไปเบิ่งที่เกี่ยวมันนั่น
นี่บ่ มึงความเที่ยงใส่กันนี่บ่
นี่แหละงานนี่วัดหมองวัดมีตัว มึงหมุนเกี่ยวมึงหมุนโปหนึ่งมึงหมุนทางนี้โปหนึ่ง
เอาไม้นำวัดครับไปว่า
สร้างอะไรสร้างอะไรถามบ่ฮู้เรื่องนี่
เอากูรู้เรื่องอยู่ก็พูดให้ฟังแล้วเมื่อกี้นี่เอาข้างนู้นก็โป้หนึ่งข้างนี้โป้หนึ่งไง
ข้างละโป
ข้างละโป้พอ
ไหนนะมือเสาเนาะ ไล่ผมหาย
อะไรผมหายไปแล้วพอว่า
ยืนให้เหลือมันต้องงานเอาคือเอาเฮ้ยเฮ้ยของ
ไอ้เบี้ยหมูมึงเมืองเนี้ยหมุนเฟื่อนนั่น กูงัดที่สิตาย
มากูงานเองมา
โอ้ยมึงงัดนี่พอกูต้องตัวทงนึงมึงไปอยู่
แม่นบ่จะงัดบ่งัด
บ่มันหมุนสูงงัดมาเลย
ส้นเล็กหนาบ่ ส้นเล็กหนาบ่
บ่สนพี่ ยังกูซ้ำนี่
อย่าลืมกระไดด้วยครับมีกระไดอีกด้วยกระไดเล็กฉากด้วย
ฮะ
ปลาโกงเลยปลาโกง
พอดี พอดี มาเบิ่งที่หัน นั่นไปจงไว้พอดี3 นิ้ว ยิดบ่
เล็กฉากหนาสองนิ้วมั้งผมว่า แม่นบ่กระไดก็
สองเออ2 นิ้ว2 นิ้วนิ้วครึ่ง
ประมาณนั้น แบบว่า บ่ตรงบ่ตรง ว่าสิมันกระไดลงไปให้บ้านให้นะมันถึงจะบ้านพอดี